ชกฝ่ายแดง ชายสี่วอสุขสาร
ฝ่ายน้ำเงิน สิงห์เสน่ห์ วกมลเนตร Amazing มวยไทย Experience นะครับนะเดินทางมาถึงมวยคู่ที่ห้าครับฝ่ายแดงชายสี่วอสุขสันต์จากเมืองมะขามหวานเพชรบูรณ์ครับน้ำเงินนี่สิงห์เสน่ห์กกมลเนตรจากนครสวรรค์ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จังหวัดลพบุรีอำเภอเมืองลพบุรีเทศบาลเมืองลพบุรีพระนารายณ์ราชนิเวศลพบุรีครับและต้องขอกราบขอบพระคุณชอช้างยิมบังกี้สปอร์ตมวยแพทย์สาวยาวิชัยดาภะโดยศาสตราจารย์ดรสมแสงชัยเอ็กซ์คลูซีฟทีมค่ายมวยชายาบ้านช่างไทยและคุยะมวยไทยลพบุรีครับ คู่นี้พิกัดน้ำหนักนี่ห้าสิบห้ากิโลกรัมนะครับ เป็นมวยในรุ่นซุปเปอร์ แบนตัมเวทครับ และวันนี้ก็คัดสรรมาให้กับพวกเราได้ชมครับ มหัศจรรย์มวยไทยครับ ณวันนี้นี่ ยังคงเหมือนเดิมครับไหว้ครูสวยงาม นาใช้ศิลปะมวยไทยนาน็อกเอาท์คู่ต่อสู้ได้นะครับแล้วก็มวยคู่ดูเดือด กับรางวัลเกียรติยศ นะครับกรรมการผู้ว่าบนเวทีในคู่นี้เป็นหน้าที่ของอาจารย์ศิลปไทยจิตประภัยครับ นะเป็นกรรมการผู้ภาคครับคู่นี้ก็ต่อยกันห้ายกนะนะครับนะต่อยสามสองห้ายกครับ ยกที่หนึ่ง มาดูครับนะคู่นี้นี่ เสียงกระซิบจากผู้ใหญ่วี มาอีกแล้วบอกถ้าอยากจะดูประเภทไฟเตอร์เดินหน้าท้าบุก นะต้องมาดูครับฝ่ายแดง ชายสี่วอสุขสันต์ จอมจรวดจะเจอขวาโอ้แม่ สิงห์เสน่ห์ ออกมลเนตรครับ คู่นี้เป็นมวยขวาด้วยกันนะครับอาจารย์
ครับ
นะ ดูแล้วนี่ น่าคิดนะ
อ่า
จะเป็นเกมสั้นหรือเกมยาวเรายังไม่รู้
อ่า
นะแต่ที่แน่ๆนี่ออกอาวุธไม่ธรรมดา
อ่า ฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยมีศักดิ์ศรีนะครับอ่า
ครับ ฮะ
ดูเขาสักไว้ข้างหลังเป็นสีนะครับสีน้ำเงินนะสนใจไปทางโน้นเลยนะครับ
ใช่ครับ ฮะ
บูธเครื่องรางของขลังแล้วก็สักยันต์เก้ายอดนะครับไป
ฮะ ครับ
เดินชมได้เลยครับ
เดินหน้าท้าลุยแล้วครับชายสี่ ชายสี่นี่วอสุขสันต์นะครับ
ครับ
นะ
ไม่ใช่บะหมี่เกี๊ยวนะ
ไม่ใช่ว่ามีเกี่ยวครับ
อ่าไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน
นะไม่เกี่ยวกันอ่าแล้วก็ถีบซ้ายเข้าไป มาทำได้ทำครับออกได้ออกอาวุธนะนะครับ เอาเป็นนักมวยนี่มัธยัสถ์เรื่องเงินทองได้แต่อาวุธนี่ไม่ได้
อ่า อ่า
อ่าต้องขยันออกอาวุธนะใช้อาวุธเยอะๆวางซ้ายเข้าไปครับ วางซ้ายครับ มาขยับยกเข้าไป
มาสู้กันกลางเวทีครับอ่า
ถีบซ้ายครับ อ่า เข้าประกบในแล้วครับ ภาษามวยนี่เขาบอกว่าเมื่ออาวุธยาวนี่นะมองเห็นชัดเจนบ้างแล้วต้องลองประกบในดูเพื่อเป็นการทดสอบว่าคู่ต่อสู้นี่พละกำลังเป็นอย่างไรวางขวาเข้าไปครับโอ้ลูกทำนี่แดงทำแล้วครับน้ำเงินนี่บังจังหวะแล้วก็พยายามจะต้องเจอครับมอนจะหลักโอ้โห มานะ ขยับโยกเข้ามาดีซ้ายเข้าไปครับถีบซ้าย ขยับเข้าหา ดูนะครับนะความเร็วครับ นะ หลังจากคู่ที่ผ่านมานี่ดูลีลาการออกอาวุธ ด้วยสไตล์ของมวยไชยาไปแล้วตอนนี้นี่เรามาสังเกตดูนี่ดูจังหวะของน้ำเงินนี่นะครับจะออกลีลาเสือรากฐาน นะครับนะของการออกอาวุธที่เรียกว่า เป็นอย่างไรครับลองดู อ่ะหมดยกที่หนึ่งครับ